สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตูนอยู่ที่เขาใหญ่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้า The Jungle Home แล้วตอนนี้เราอยู่กับช้างที่กำลังง่วงนอนมากๆ แต่ก็อยากจะกินอยู่ ดูตามันนี่ <laughs> ดูสิ มันน่ารักมากเลยอะ มันกินไปมันง่วงนอนไปดู เดินมาถ่ายรูปเล่น เดี๋ยววันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถึงจะถ่ายแบบ โอ๊ย มือโดนเลนเลยอ่ะหืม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  เออเอย เฮ้ย ตอนนี้ Facebook โดนบล็อกค่ะ เพราะว่าไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าทำไม ใช้ อะไรคิดก็ไม่รู้คนมามาเล่นมารายงานตูน แล้วก็ เอารูป เอารูปที่ตูนถ่ายโดนถ่ายเบื้องหลัง แล้วมีนางแบบข้างหน้าโดนบล็อกออก ตอนนี้ตูนกดไลค์ก็ไม่ได้ คอมเมนต์ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยอะเครียด สิวหายแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้แบบละ ลาลา ถ่ายรูปเล่นดีกว่า สบายใจ พี่ขัน เดี๋ยวพี่ขันจะเป็นคนถ่ายรูปตัวมาพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ติดตามด้วย เดี๋ยวตูนจะอัปเดตให้ดูเบื้องหลังเนาะ โอเค บ๊ายบาย ไปเล่นกับช้างก่อนดีกว่า บ๊ายบาย